คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสง พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งสำหรับงาน Commart เพราะว่าเป็นวันแถลงข่าวสำหรับตัว Commart Unlimit นะครับ Unlimit ที่ครั้งนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-6 กรกฎาคมก็คือประมาณเดือนหน้านะฮะเราก็มีเวลากันอีกประมาณเดือนนึงก็จะได้เจอกันสำหรับงาน Commart แต่ว่าเนื้อหาสาระประจำวันนี้จะไม่ได้พูดถึง Commart นะครับจะนำไฮไลท์จากงาน Computex 2025 ที่ ต้องเรียกว่าเป็นงานมหกรรมเทคโนโลยีระดับโลกที่เขาเปิดกันไปก่อนช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆเทคโนโลยีจาก Computex เนี่ยมาอวดโฉมในงาน Commart ที่จะถึงนี้ด้วยก็เลยขอพูดตรงนี้ก่อนส่วนสัปดาห์หน้านะครับพี่มิ้งจะเอาไฮไลท์จากงาน Commart ที่แถลงข่าวในวันนี้มากรุ๊ปสรุปย่อแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับตัว Computex 2025 นะครับงานมหกรรมเทคโนโลยีระดับโลกจัดขึ้นที่กรุงไทเปไต้หวันนะครับก็เรียกว่าได้ปิดฉากอย่างงดงามพร้อมตอกย้ำบทบาทของไต้หวันในฐานะศูนย์กลางแห่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ของโลกโดยปีนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้ธีม AI Next มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 86,521 รายจาก 152 ประเทศทั่วโลกอาทิญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้เวียดนามและอินเดียแสดงให้เห็นถึงแรงดึงดูดของ Computex ในการเป็นเวทีระดับนานาชาติสำหรับการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมและก็สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจในยุค AI ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ภายในงานนะครับได้นำเสนอเทคโนโลยีที่ครอบคลุมตั้งแต่ AI หุ่นยนต์คอมพิวเตอร์ไปจนถึงโซลูชันอุตสาหกรรมและก็ยานยนต์แห่งอนาคตโดยมีบริษัทชั้นนำและก็สตาร์ทอัพกว่า 1,500 รายร่วมจัดแสดงซึ่งก็สอดคล้องกับการคาดการณ์ของ Gartner ที่ระบุว่าเทรนด์เทคโนโลยีหลักของปี 2025 ได้แก่ AI อัตโนมัติหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์และก็ระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงโดยหัวข้อเด่นของงานในปีนี้ประกอบไปด้วย AI and Robotics Technology Generation ถัดไปแล้วก็ Future Mobility นะครับแบรนด์ไต้หวันหลายรายแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่อาทิบริษัทเพนตากอนที่นำเสนอหุ่นยนต์สุนัข เลียนแบบชีวภาพร่วมกับอุปกรณ์ VR สร้างประสบการณ์เสมือนจริงเต็มรูปแบบ ส่วน BenQ ก็ได้รับความสนใจจากเครื่องจำลองการเล่นกอล์ฟที่ใช้การวิเคราะห์ AI เพื่อช่วยพัฒนาเทคนิค การตีแบบ Real Time ด้าน Advanced Tech นะครับ แล้วก็ Solomon นำเสนอหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติแขนกล แล้วก็แพลตฟอร์ม AIoT ให้เห็นถึงจุดแข็งของอุตสาหกรรมการผลิตอัจฉริยะไต้หวันนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ สมาคมพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ขั้นสูงแห่งไต้หวันหรือว่า TADA ก็ยังจัดแสดง Smart Mobility Pavilion โดยมีแบรนด์เข้าร่วมกว่า 19 ราย ไม่ว่าจะเป็น Pentagon Vitacore เทคโนโลยี System Electronic แล้วก็ Autobike นะฮะเพื่อร่วมผลักดันเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าและการขับเคลื่อนอัจฉริยะนะครับ Innovex ก็ฉลองครบรอบ 10 ปี ดึงสตาร์ทอัพทั่วโลกโชว์ศักยภาพด้วยนะฮะในงานนี้ อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานก็คือ Innovex นะไม่ Innotex ขออภัย Innovex นะซึ่งจัดฉลองครบรอบ 10 ปีด้วยการขยายพื้นที่แสดงงานเพิ่มขึ้นกว่า 12.5% เทียบกับปีก่อน มีสตาร์ทอัพกว่า 450 รายจาก 24 ประเทศเข้าร่วม โดยไทยและฟิลิปปินส์เปิดตัวบูธระดับชาติเป็นครั้งแรก พร้อมส่งสตาร์ทอัพรวม 22 ราย ร่วมแสดงศักยภาพนะครับ สะท้อนถึงการเติบโตของระบบนิเวศนวัตกรรมในเอเชียนะครับ แล้วในเวที Innovex เนี่ย Forum เนี่ยมีวิทยากรจากบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง Edward Cooper นะฮะจาก AWS ทอมจาง จาก Google Cloud เอเรียนริวนะเอเรียนนิวจาก NVIDIA แล้วก็โทนี่หยางจาก Qualcomm ที่มาแบ่งปันวิสัยทัศน์ด้าน AI และก็แนวทางขับเคลื่อนองค์กรผ่านดิจิทัลนะครับ ไฮไลท์สำคัญอีกประการหนึ่งคือการแข่ง Pitch Content ซึ่งผู้ชนะปีนี้ได้แก่ Deep Red Deep Rat AI Startup จากไต้หวันที่พัฒนาเทคโนโลยี AI สำหรับวินิจฉัยภาพทางการแพทย์ โดยเน้นการตรวจจับโรคในระยะเริ่มต้น ได้รับคำชื่นชมจากคณะกรรมการว่ามีการประยุกต์ใช้ AI อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์ด้านสาธารณสุขจริงๆนะครับ มาพูดอีกส่วนหนึ่งก็คือเวทีผู้นำเทคโนโลยีสร้างกระแสสนใจถล่มทลายเขาบอกงี้โปรยไว้อย่างนี้นะฮะ ก็คือเขาบอกว่างาน Computex Keynote ปีนี้ได้รับความสนใจเป็นประวัติการเริ่มต้นด้วยปาฐกถาจากเจนเซ่นหวงนะผู้ก่อตั้ง CEO ของ NVIDIA ต่อด้วยคริสเตียนอาร์มอน CEO ของ Qualcomm ยังหลิวนะครับประธาน Foxconn ดรริกไค CEO MediaTek แล้วก็เยนฮินริเคนเซนรองประธานบริหาร NXP ซึ่งทั้งหมดนะครับนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับระบบนิเวศ AI ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยไต้หวันมีบทบาทเด่นในห่วงโซ่อุปทานระดับโลกด้วยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ขณะที่ Computex Forum จัดขึ้นภายใต้ธีม AI in Action โดยมีผู้นำจากบริษัทชั้นนำอาทิ Google DeepMind ARM Intel Adobe BP Castro นะ Infineon Scan Electronic แล้วก็ Compile มาอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีและก็แนวทางการนำ AI ไปใช้จริงในภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจ ต่อหน้าผู้เข้าร่วมกว่า 1,300 รายนะครับ ไฮไลท์ด้านความยั่งยืนและก็ไลฟ์สไตล์เชิงสร้างสรรค์ ภายในงานก็ยังได้มอบรางวัลออกแบบเพื่อความยั่งยืนโดยบริษัทเพนทากอนคว้ารางวัลทอง ASUS ได้รับรางวัลเงิน แล้วก็ Lion นะฮะได้รับรางวัลทองแดงสะท้อนให้เห็นถึงการให้ความสำคัญของภาคอุตสาหกรรมต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์ระหว่างเพลนมีแบรนด์แฟชั่นไต้หวันกับขนมท้องถิ่นชื่อดังอย่าง ควายขวายนะในการออกแบบสินค้าแบรนด์ร่วมแบบ limited นะครับรวมถึงความร่วมมือการร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์ไต้หวันกับ GQ ไต้หวันจัดเร้าหรูหราผสานโลกการเงินกับไลฟ์สไตล์อย่างมีรสนิยมนะครับ ก็จากความสำเร็จในปีนี้นะครับงาน Computex ปีหน้าคือ 2026 เนี่ยกำหนดจะจัดขึ้นนะฮะวันที่ 2-5 มิถุนายนปี 2026 พร้อมขยายพื้นที่การจัดงานศูนย์ประชุมจากเดิมฮ1ฮ2ไปยังTWTC ฮ1เพื่อรองรับความต้องการของผู้จัดแสดงและพัฒนาให้ Computex เนี่ยเป็นระบบนิเวศแห่งแรก แห่งเทคโนโลยีและก็ไลฟ์สไตล์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตกัน เดี๋ยว week หน้าพี่มิ้งจะมาอัปเดตเรื่องของ Commart กันบ้าง แต่เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่ก่อนจะกลับมาฟังข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
กลับมาฟังข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในโลกดิจิตอลไลฟ์สไตล์กันต่อนะครับ เป็นข่าวจากหัวเว่ยครับ หัวเว่ยเอาจริงเล็งเลิกใช้ Windows ในอุปกรณ์ PC รุ่นใหม่ ดูเหมือนมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกับหัวเว่ยที่มีข่าวล่าสุดว่าแบรนด์อาจจะถูกบังคับให้เลิกใช้ Windows ในเร็วๆนี้ ส่งผลให้อุปกรณ์ PC รุ่นใหม่อาจใช้งาน Harmony OS หรือแม้กระทั่ง Linux แทนนะครับ รายงานจาก MyDai นะครับ บริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ PC ในกวางตุ้งประเทศจีน เผยเดือนเมษายนปี 2025 นี้เนี่ยหัวเว่ยเตรียมเปิดตัวอุปกรณ์ PC รุ่นใหม่อย่าง MateBook D16 ที่อาจมาพร้อมกับ Harmony OS แล้วก็ MateBook D16 รุ่น Linux Limited โดยไม่มี Windows อีกต่อไปนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ Harmony OS เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่มีพื้นฐานจาก Android Open Source Project ทำให้รองรับการใช้งานแอปพวก Android ได้ดี แต่ว่าในปี 2023 เนี่ยทาง ทางการเขาเรียกมีการเปิดตัว Harmony OS Next รอบนี้ไม่รองรับ Android แล้วสุดท้ายในปี 2024 เนี่ยทางหัวเว่ยก็ได้ยืนยันว่า Harmony OS จะเป็นระบบปฏิบัติการแทนที่ Windows สำหรับอุปกรณ์ PC รุ่นใหม่หลังจากนี้นะครับหัวเว่ยอาจจะต้องสูญเสียความสามารถในการต่ออายุใบอนุญาตใหม่จาก Microsoft ในไม่ช้านี้ ซึ่งหนึ่งในกรรมการบริหารแล้วก็หัวหน้าธุรกิจฝั่งคอน sumer ของหัวเว่ยเขาพูดเอาไว้ เป็นการยืนยันว่าธุรกิจระหว่างทั้งสองบริษัทได้เตรียมยุติความสัมพันธ์แล้วนะครับ มีรายงานเพิ่มเติมว่าหัวเว่ยได้เตรียมเปิดตัว AI PC ที่ใช้ชิปประมวลผลของ ตัวคำแพงกับ Harmony OS Next ที่พัฒนาเองทั้งหมดคาดว่าอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนหน้านี้ พร้อมรองรับแอปใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยโมเดล AI ตัวแดงอย่าง DeepSeek ด้วยนะครับ ปัจจุบันหัวเว่ยสามารถจำหน่ายอุปกรณ์ PC ในจีนได้หลายล้านเครื่องทว่าไม่ปฏิเสธข้อได้เปรียบจากการใช้ Windows ไม่ได้ เพราะว่าถือได้ว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่นิยมใช้กันทั่วโลก ใครๆเขาก็ใช้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางหัวเว่ยยืนยันว่าจะมีแอปและบริการมากกว่า 10,000 รายการ ที่พร้อมใช้งานบนแพลตฟอร์ม Harmony OS ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียกว่าสงครามการค้าสงครามของโลกตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของ การยิงการทำแบบเหมือนอาวุธยิงระเบิดใส่กันปืนใส่กันแล้ว ตอนนี้มันก็เป็นสงครามเศรษฐกิจที่ต้องสู้กัน ซึ่งต่างคนต่างงัดไม้เด็ดออกมา ซึ่งสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร แต่ยังไงก็ ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคล่ะครับ เพราะว่าเราก็จะมีทางเลือกมากขึ้นแทนที่จะถูกบังคับว่าจะต้องใช้ Microsoft อย่างเดียว เพราะว่าทุกคนใช้เหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง ก็เข้าใจว่าแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน อย่างของ Harmony เราอาจจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ดีหรอก เพราะเรายังไม่คุ้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นการบอกว่าวันนี้ไม่ดีแต่พรุ่งนี้จะไม่ดีตลอดไป ก็คงต้องรอดูพัฒนาการจากหัวเว่ยจากฝั่งจีนว่าจะเป็นอย่างไร แต่แน่นอนครับ ถ้าวันหนึ่งเขาชนะแล้วเขาเป็น unique หรือเป็นคนเดียวเหมือนกันเนี่ยก็คงมีปัญหาเหมือนกับที่เราเจอพวกบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Microsoft Google ที่เขาพยายามจะเป็นเหมือนกับผูกขาดทางการตลาดนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวต่อมาครับเป็นครั้งแรกในโลกนะครับจีนเปิดสนามแข่งวิ่งหุ่นฮาฟมาราธอนนะครับ หุ่นยนต์แพ้คนการแข่งวิ่งฮาฟมาราธอนในประเทศจีนสร้างสีสันด้วยการเปิดตัวหุ่นยนต์2ขาวิ่งแข่งกับมนุษย์เป็นครั้งแรกของโลกนะครับทีมจากบริษัทและมหาวิทยาลัยหลายแห่งได้ส่งหุ่นยนต์จำนวนกว่า 20 ตัวเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งเป็นการแสดงถึงความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของจีนนะครับ หุ่นยนต์ถูกนำมาแข่งกับนักวิ่ง 12,000 คน โดยวิ่งข้างกันในเลนที่มีรั้วกั้นก็คือหุ่นยนต์ก็วิ่งไปเลนหนึ่งคนก็วิ่งไปเลนหนึ่งหลังจากออกตัวหุ่นยนต์จะต้องวิ่งบนทางลาดเล็กน้อยและสนามแข่งที่คดเคี้ยวเป็นระยะทาง 21 กิโลเมตร ระหว่างทางวิ่งสามารถแวะดื่มน้ำระหว่างทางวิ่งเนี่ยนักวิ่งสามารถแวะดื่มน้ำส่วนหุ่นยนต์เนี่ยก็แวะเติมแบตได้เช่นกันต้องเรียกว่าอย่างนี้หุ่นยนต์ตัวแรกที่วิ่งเข้าเส้นชัยก็คือเทียนกองอัลต้าซึ่งสร้างขึ้นโดยศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์มนุษย์แห่งปักกิ่งโดยวิ่งเข้าเส้นชัยได้ในระยะเวลา 2 ชั่วโมง 40 นาทีแพ้นักวิ่งชาวอูกันดาที่เข้าเส้นชัยในเวลา 1 ชั่วโมง 2 นาทีเท่านั้นการแข่งขันนี้ชี้ให้เห็นว่าความชาญฉลาดของมนุษย์ที่ถูกพัฒนาได้ ค่อนข้างไกลและจีนหวังว่า คือไอหุ่นยนต์ตัวนี้ที่ถูกพัฒนาเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบที่สุดแต่ยังไงคงเป็นความหวังของประเทศจีนเขานั่นเองนะครับ มาที่ข่าวของ NASA เขาบอกว่ารอมานานนะครับ NASA จับภาพแสดงออโรราครั้งแรกบนดาวเนปจูนนะครับกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์แวบบ์ของ NASA จับภาพแสงออโรราบนดาวเนปจูนได้เป็นครั้งแรกนับว่าเป็นแสงออโรราเนี่ยชื่อเหมือนร้านขายทอง <laughs> ที่รอคอยมานานที่สุดนะครับแสงออโรราเกิดจากอนุภาคพลังงานสูงที่มักมีต้นกำเนิดมาจากดวงอาทิตย์ติดอยู่ในสนามแม่เหล็กของดวงดาวเคราะห์และพุ่งชนชั้นบรรยากาศด้านบนพลังงานที่ปล่อยออกมาจึงทำให้เกิดแสงออโรราซึ่งในปี 1989 เนี่ยนักดาราศาสตร์ยืนยันว่ามีแสงออโรราบนดาวเนปจูนจริงจากการบินผ่านของยาน Voyager 2แต่ก็ยังไม่สามารถเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานได้และเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับนักดาราศาสตร์นะครับเพราะว่าปัจจุบันมีภาพแสงออโรราจากดาวเคราะห์มากมายทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสแต่ดาวเนปจูนคือชิ้นส่วนที่ขาดหายไปในการบันทึกระบบสุริยะนั่นเอง ล่าสุดนะครับกล้องเจมส์แว็บได้ ถ่ายภาพดาวเนปจูนปรากฏแสงเหมือนรอยด่างที่แสดงเป็นสีฟ้าอมเขียวแผ่รังสีออกมาแสดงให้เห็นว่าชั้นบรรยากาศมีไอออนไตรไฮโดรเจน นะหรือว่า H3 บวกนะฮะการตรวจจับแสงเหนือของดาวเนปจูนจะช่วยให้นาซาเข้าใจเรื่องสนามแม่เหล็กเพื่อค้นหาคำตอบบริเวณที่อยู่ห่างไกลในระบบสุริยะได้มากขึ้นนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มากันติดๆกับข่าวนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าฟังเพลงเพลินแล้วไม่มีข่าวให้ฟังนะครับ เร็วติดจรวด จีนสร้างหน่วยความจำ POX ทำลายทุกสถิติความเร็วนะครับ ก็ยังคงขยันสร้างเทคโนโลยีมาเรื่อยๆสำหรับประเทศจีน เขาบอกว่านักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟูดันในเชียงไฮ้ได้พัฒนาหน่วยความจำแฟลชหรือว่า Flash Memory ชนิดใหม่ที่ทำจากกราฟีน ซึ่งเป็นวัสดุพิเศษที่นำไฟฟ้าได้ดีเยี่ยม หน่วยความจำตัวใหม่นี้มีชื่อว่า POX นะครับ ซึ่งได้สร้างสถิติใหม่ให้กับโลกด้วยความเร็วในการเขียนข้อมูลที่เร็วมากๆนะครับ POX สามารถเขียนและบันทึกข้อมูลได้ในเวลาเพียง 400 พิโควินาที พิโควินาทีก็คือ 1 ส่วนล้านล้านของวินาที เรียกว่าเร็วมากๆเลย ทำให้มันทำงานได้ถึง 25,000 ล้านครั้งใน 1 วินาทีนั่นเองนะครับ หากเทียบกับของเดิมความเร็วระดับนี้เร็วกว่าเทคโนโลยีหน่วยความจำแบบเดียวกันที่เป็นสถิติโลกเดิมถึง 100,000 เท่า ซึ่งหัวหน้าทีมวิจัยเปรียบเทียบให้เห็นว่าภาพเหมือนของ POX เนี่ยทำงานได้ 1,000 ล้านครั้งในชั่วพริบตา ขณะที่ USB Flash Drive ทั่วไปทำงานได้แค่ 1,000 ครั้ง แต่กี้ 1,000 ล้านครั้ง แต่อันนี้ 1,000 ครั้งนะฮะ ก็เห็นความแตกต่างอย่างแน่นอน ปัจจุบันเรามีหน่วยความจำที่ใช้งานกันอยู่แบบ 2 แบบหลักๆ ก็คือ 1 คือ RAM มีความเร็วมาก แต่พอเปิดเครื่องข้อมูลก็หายหมดนะฮะ 2 คือ Flash เช่น USB Drive SSD เก็บข้อมูลได้แม้ปิดเครื่องและกินไฟน้อย แต่ทำงานช้ากว่า RAM มาก POX เนี่ยแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้กราฟีนและเทคนิคที่เรียกว่า Super Injection นะฮะ injection ไม่ใช่ in in นะฮะ injection ทำให้ POX เนี่ยสามารถอัดประจุไฟฟ้าเพื่อเก็บข้อมูลได้เร็วมากๆ แบบแทบไม่มีอะไรขวางกั้น หลายข้อจำกัดด้านความเร็วของหน่วยความจำแบบ Flash ที่มีมานานพูดง่ายว่ามันลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นปัญหาเลยนะครับ สิ่งนี้จะมีประโยชน์มหาศาลโดยเฉพาะงานกับ AI ที่ต้องประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล โมเดล AI สมัยใหม่ต้องการหน่วยความจำที่เร็วมากมากๆๆแล้วเร็วพอกับ CPU เพื่อให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่ง POX อาจช่วยให้ AI ประมวลผลข้อมูลใหญ่ๆได้แบบ Real Time แล้วก็ยังช่วยลดการใช้พลังงานอันนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าการทำงาน AI เนี่ยมันใช้พลังงานมหาศาลที่เกิดจากการย้ายข้อมูลไปมา ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของฮาร์ดแวร์ AI ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเวลาเอามาใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์เนี่ยมันจะใช้แล้วจะเป็นยังไง จะใช้ได้เมื่อไหร่ ใช้แล้วมีผลเสียไหม อะไรพวกนี้ก็คงต้องรอทดสอบกันจริงๆในการใช้งาน แต่พี่มิงก็เชื่อว่าด้วยความสามารถของมนุษย์นะครับ ก็คงสามารถพัฒนา AI พวกนี้ให้มันเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราซึ่งเป็นผู้ใช้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยการทำงาน เพราะว่าถ้าเราใช้โดยแบบ พึ่งพามันมากเกินไปวันหนึ่งเราก็จะทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
มาที่ข่าว ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับมากันที่เบรกที่5นะครับกับข่าวเริ่มสั่นคลอนจับตาสถานการณ์ CVE กระทบความมั่นคงโลกไซเบอร์นะครับตอนนี้วงการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ทั่วโลกต่างจับตามองสถานการณ์ของโปรแกรม Common Vulnerability and Exposure นะฮะหรือว่า CVE อย่างใกล้ชิดหลังจากมีคำเตือนว่าเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยซึ่งบริหารจัดการโดยองค์กร MITRE กำลังจะหมดลง โชคดีที่หน่วยงาน CISA ของสหรัฐเนี่ยได้ต่อสัญญาออกไปอีก 11 เดือนในนาทีสุดท้ายทำให้โปรแกรมสำคัญนี้ยังคงดำเนินการต่อไป แต่เหตุการณ์นี้นะครับจุดประกายคำถามสำคัญว่าทำไมเราจึงต้องกังวลเกี่ยวกับ CVE และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่นะครับ CVE เนี่ยเปรียบเสมือนตัวติดตั้งบั๊กสากลมันคือมาตรฐานที่ใช้ กันทั่วโลกในการระบุชื่อและให้คำจำกัดความของช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ทำให้บริษัทเทคโนโลยีนักวิจัยความปลอดภัยและก็แม้แต่ผู้ไม่หวังดีสามารถสื่อสารและอ้างอิงถึงช่องโหว่ตัวเดียวกันได้อย่างชัดเจนและแม่นยำลดความสับสนและเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหา หากระบบ CVE เกิดหยุดชะงักหรือขาดความต่อเนื่องผลกระทบจะแผ่ขยายเป็นวงกว้างซึ่งผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่าการไม่มีมาตรฐานกลางในการอ้างอิงช่องโหว่จะทำให้การประสานงานด้านความปลอดภัยไซเบอร์ทั่วโลกเนี่ยช้าลงอย่างมากและผลที่ตามมาอื่นๆก็มีอีกหลายอย่างอย่างเช่นผลกระทบต่อองค์กรนะครับความเสี่ยงทางไซเบอร์เสี่ยงต่อการถูกผู้ไม่หวังดีใช้ช่องโหว่เป็นช่องทางในการโจมตีระบบเครือข่ายและข้อมูลหรืออาจจะเป็นเรื่องของข้อมูลรั่วไหลข้อมูลสำคัญทางธุรกิจข้อมูลจากลูกค้าหรือความสับสนความลับ ทางการค้าอาจถูกขโมยและเปิดเผยสู่สาธารณะ การหยุดชะงักทางธุรกิจระบบงานสำคัญอาจหยุดทำงานทำให้การดำเนินงานหยุดชะงักเกิดความเสียหายต่อรายได้และบริการของลูกค้านะครับ หรือจะเป็นเรื่องของความเสียหายต่อชื่อเสียงการถูกโจมตีและข้อมูลรั่วไหลส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจของลูกค้าและคู่ค้าหรือจะเป็นเรื่องของการเกิดค่าใช้จ่ายสูงเพิ่มขึ้นทั้งค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบแก้ไขกู้คืนระบบและอาจรวมถึงค่าปรับทางกฎหมายหรือค่าชดเชยของความเสียหาย และสุดท้ายก็คือปัญหาด้านกฎระเบียบที่อาจจะไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของข้อมูลตามกฎหมายหรือมาตรฐานอุตสาหกรรมได้นะครับซึ่งผลกระทบสำหรับคนทั่วไปก็มีหลายอย่าง เช่นข้อมูลส่วนตัวถูกขโมยเลขบัตรประชาชนข้อมูลทางการเงินรหัสผ่านข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆอาจถูกขโมยและนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับอุปกรณ์ติดมัลแวร์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ IoT อาจจะติดไวรัสสปายแวร์มัลแวร์ได้นะครับบัญชีออนไลน์ถูกแฮ็กทั้งบัญชีโซเชียลอีเมลซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของธนาคาร ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมไซเบอร์อาจถูกหลอกลวงหรือฉ้อโกงได้ง่ายขึ้นหากผู้ไม่หวังดีใช้ประโยชน์จากช่องโหว่เหล่านี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เอามาอัปเดตสำหรับตัวนี้ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักก็มาเป็นความรู้กันนะครับเอาละครับก็ย้ำกันตอนท้ายว่า 3-6 กรกฎาคมเจอกันแน่นอนที่ไบเทคบางนาสำหรับ Commart ครั้งนี้ที่ใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Commart Unlimit นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่มิ้งจะมาอัปเดตว่า Commart Unlimit เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม